คุณผู้ชมครับประมาณเดือนมิถุนายนนี้ประเทศไทยจะมีงานใหญ่เกิดขึ้นหนึ่งงานครับเป็นการประชุมผู้ประกอบการชาวจีนโลกครับซึ่งในวันนี้หอการค้าไทยจีนได้ร่วมหารือกันกับผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปนะครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้ประกอบการชาวจีนโลกครั้งที่ 16 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพครับซึ่งคาดว่าในครั้งนี้จะมีนักธุรกิจจีนจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมประชุมที่ไทยไม่ต่ำกว่า 3,000 คนด้วยกัน นายณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลนะครับประธานกรรมการหอการค้าไทยจีนพร้อมกับกรรมการและนายพินิจจารุสมบัตินะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นประธานสภาวัฒนธรรมไทยจีนและส่งเสริมความสัมพันธ์ครับวันนี้ได้มีการร่วมกันหารือกับคณะผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปนำโดยคุณจิตสุภาวัชรพลนะครับเจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์ไทยรัฐทีวีรวมทั้งผู้บริหารของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและไทยรัฐออนไลน์ครับถึงความพร้อมในการจัดการประชุมผู้ประกอบการชาวจีนโลกหรือว่า WCEC ครั้งที่ 16 ระหว่าง 24-26 มิถุนายนนี้ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพครับจะมีขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับคุณณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลบอกว่าการประชุมในครั้งนี้จะมีนักธุรกิจจาก ทั่วโลกซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวจีนครับเดินทางมาที่ไทยไม่ต่ำกว่า 3,000 คนจาก 30 ประเทศเครือข่ายและก็จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 200-300 ล้านบาทครับการประชุมจัดขึ้นในหัวข้อร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยภูมิปัญญานักธุรกิจจีนเพื่อเป็นการเชื่อมโยงนักธุรกิจจีนจากทั่วโลกให้มาพบปะแลกเปลี่ยนความเห็นและเจรจาธุรกิจกันนะครับส่งเสริมการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวระหว่างกันปัจจุบันนี้มีนักธุรกิจจีนครับอีกจำนวนมากสนใจมาร่วมลงทุนในประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพ9 เดือนที่ผ่านมามีคำขอในการส่งเสริมการลงทุนจากนักธุรกิจจีนไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านบาทครับใน 89 โครงการทั้งการเกษตรสิ่งทอเครื่องจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าและบริการนะครับ ด้านนายพินิจจารุสมบัติบอกนะครับว่าไทยจีนนั้นควรจะมีการยกระดับความสัมพันธ์ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นเช่นควรจะมีการแก้ไขกฎระเบียบให้ทางฝั่งจีนเองเข้ามาตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรได้ตั้งแต่ต้นทางในประเทศไทยแล้วไทยเองก็สามารถเดินทางไปตรวจสอบคุณภาพเหล็กที่มีการนำเข้าจากจีนได้ตั้งแต่ต้นทางเช่นเดียวกันเพื่อเป็นการลดความเสียหายหรือว่าผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการพบสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานระหว่างกันนั่นเองนะครับ